สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหาร เมนูนำ้พริกจะเป็นเมนูที่ชื่นชอบของทุกๆวัยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ เพราะว่าจะทำให้เราเจริญอาหารคือรับประทานอาหารได้มาก เพราะ ไม่เลี่ยนแล้วก็ได้รับประทานกับผักนานาชนิดได้ด้วยนะคะ มาดูวัตถุดิบ และขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็คือพริกหนุ่มหรือจะใช้พริกหยวก นะคะประมาณนี้ พริกจินดาสดสีเขียว ครูเพิ่มความเผ็ดและสีสันนะคะ ประมาณนี้ หอมแดง กระเทียมจีน ครูผ่าให้มันเล็กลงเพื่อสะดวกในการคั่วและการตำค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา ผงปรุงรส ใบผักชี เอาไว้โรยหน้า พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะคั่วพริกนะคะ เราใช้ พริกทั้งลูกโดยไม่ต้องหั่น เพราะว่าเราจะตำแล้วจะให้มีเส้นยาวๆนะคะ ก็เอามานาบที่กระทะหรือคั่ว แต่ถ้าใครมีเตาย่างนะคะ เราก็ย่างที่เตาก็ได้ โดยการเสียบไม้หรือ การอบ ใส่พริกนี่ลงไป ส่วนพริกเขียวนี่เราก็จะคั่วๆอย่างนี้นะคะ พริกหนุ่มนี่เราก็จะพลิกให้สุกให้ทั่ว พริกจินดาสีเขียวนี่สุกแล้วเราก็ตักออกนะคะ แล้วก็เล็กกว่า แล้วเราก็ใส่อันนี้ต่อ เราก็ใส่หอมนี่ต่อตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ พร้อมกับกระเทียมค่ะ ส่วนพริกหนุ่มหรือพริกหยวกนี้เวลาสุกแล้วก็จะนุ่มๆนะคะ เราก็มาจับดู มันจะนิ่มนะคะ ผิวเขาก็จะนิ่ม ประมาณนี้ สุกประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คั่วต่อไป หอมกับกระเทียมนี่ก็คั่วต่อไปสักครู่ หอมเวลาเขาสุกแล้วก็จะมี ความใสนะคะ แต่ว่าเขาสุกแล้วค่ะ ก็ปิดไฟได้ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอา หอมกระเทียมเนี่ยมาตำค่ะ ตำนะคะ ขณะที่รอให้เขาเย็น เราก็มาแกะที่ดำๆนี้ออกแล้วก็ลอกออกแบบนี้ค่ะ ต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก็จะลอกออกแบบนี้ เดี๋ยวครูลอกออกให้หมดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดู ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตำให้ละเอียดเลยนะคะ แหลกประมาณนี้ ครูก็ปรุงรสนะคะ มะนาวลงไป ไม่ตำแล้ว ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวชิมก่อนแล้วค่อยเพิ่มเติม อาหารไทยยืดหยุ่น ใครชอบเผ็ดใครชอบเค็ม ชอบเปรี้ยว ก็ใส่ไปเลยบางคนชอบปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าไปก็อร่อยนะคะ ไม่มีกฎตายตัวนะคะอาหารไทยยืดหยุ่น ทางเหนือเขาอาจจะทำอีกแบบหนึ่งทางใต้อีกแบบหนึ่ง แต่อีสานนี่เขาจะทิ้งปลาร้าไม่ได้อร่อยตรงน้ำปลาร้านี่แหละ เดี๋ยวครูจะชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนนะคะ เนี่ยมันจะเป็น ไม่แหลกนักนะคะยังเป็นชิ้นอยู่พริกเนี่ยเป็น เส้นยาวๆยิ่งดียิ่งสวย จืดค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อย ต้องชิมกับผักค่ะ ถึงจะรู้รสชาติ <laughs> อร่อยแล้ว ชิมแล้ว ตักเสิร์ฟได้ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ทานกับผักนานาชนิดก็ได้นะคะ แล้วก็ แคบหมู เผ็ดถึงใจเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเผ็ด นำ้พริกหนุ่มที่แท้จริง นำ้พริกสวสิไม่เผ็ด ถ้านำ้พริกหนุ่มเผ็ด โรยหน้าด้วย ผักชี ผักชีก็เหี่ยว อากาศร้อน ผักชีเหี่ยวเลย โอ้ยนำ้พริกหนุ่มไม่ต้องลูกโดดแล้ว จัดเสิร์ฟเลยค่ะ รับประทานกับผักนานาชนิดนะคะ พร้อมกับแคบหมู ยังไม่ชิมกับแคบหมูเลย ครูชิมกับแคบหมูหน่อย อยากกินแคบหมู แคบหมูโบราณนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนี่แคบหมูโบราณ <laughs> ครูตั้งชื่อเอง ชิมอีกทีนึงแคบหมู อร่อยมากค่ะ ทำคู่กับผักหลากหลาย เด็กก็ทานได้นะ คือจะทำให้เผ็ดเกินไปนะคะ ถ้าเด็กจะได้หัดทานผัก หรือมีข้าวเหนียวสักปั้น สุดยอด ครบเครื่อง มีนำ้พริก มีผัก แล้วก็มีแคบหมู แคบหมู2ชนิด แคบหมูอ้วน แคบหมูผอม แล้วก็มีข้าวเหนียว ผักนานาชนิด สุดยอด ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าอยาก เผ็ดเราก็เพิ่มลูกโดด ทานกับลูกโดดก็ได้ หรือจะใส่พริกจินดาเขียวที่ครูนำเสนอนะคะ มันก็จะเผ็ดยิ่งขึ้น แต่ถ้าทำให้เด็กๆเราก็ไม่ต้องเพิ่มความเผ็ดให้มากนัก นำ้พริกหนุ่มที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ